สวัสดีค่ะ ครั้งนี้ป้าป้อมขอรวบรวมเคล็ดลับดีๆของครัวชั้นสูงในปีนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน รับรองว่าถ้าได้ลองทำตามแล้ว การเข้าครัวของเพื่อนๆจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
High Zone Kitchen.
โดยส่วนใหญ่ป้าป้อมจะไม่ตัดผักสลัดด้วยมีด แต่ป้าป้อมจะเด็ดแล้วฉีกเขาออกอย่างนี้ค่ะ การตัดด้วยมีดเนี่ยบางครั้งแรงกดของมีดเนี่ยจะช้ำป้าป้อมจะหักตรงแกนกลางนิดนึง แล้วก็ดึงเขาออกแบบนี้ เคยสงสัยไหมคะ เวลาเราซื้อมีดมาเป็นชุด มีดที่มีความหยักแบบนี้ เขาเอาไว้หั่นขนมปัง หรือหั่นมะเขือเทศค่ะ ทำไมใช้มีดแบบนี้หั่นมะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศมีผิวที่ลื่น และถ้าเราใช้มีดธรรมดา บางครั้งเฉือนไม่เข้า การใช้มีดที่มีหยักแบบนี้เหมือนการเลื่อยเนื้อเขาค่ะ แล้วมะเขือเทศก็จะไม่ช้ำด้วย มะเขือพวงไม่ใช่ใช้ได้เลยนะคะ เราต้องบุบก่อนค่ะ พอมะเขือพวงแตก เขาจะต้มได้นิ่มลง และอีกอย่างหนึ่งเขาจะละลายลงไปในน้ำซึ่งจะอร่อยมาก ป้าป้อมทำยังไงเหรอคะ ง่ายนิดเดียว เอาใส่ถุง ถุงจะมีล็อกไม่ล็อกก็ตามใจนะคะ นี่ ใส่ให้แบนแบบนี้นะคะ และใช้มีดอิโต้ของเรานี่แหละค่ะ ตบให้แตก มะเขือพวงจะแตกอย่างนี้ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าเมื่อไข่สุกเขาร่อนจากขอบของเขาเอง บางคนใจร้อนไปมัวแต่แซะแซะไปแซะมา ไข่ฉีกขาดค่ะ ไข่ยัดไส้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพับเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ถ้าใครทำไม่ทันก็เอาออกมาด้านนอกกระทะก่อนนะคะ เอาจริงๆแล้วถ้าไข่หนาเนี่ยอาจจะพับยากกว่านะคะ วิธีที่จะซับน้ำออกจากหัวหอมนะคะป้าป้อมจะใช้แป้งสาลี อันที่จริงแล้วแป้งสาลีก็ได้ แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ต้องการว่าจะกรอบหรืออะไร แต่เราต้องการให้แป้งเหล่านี้มาช่วยซับน้ำจากหัวหอมค่ะ อย่าลืมนะคะ หัวหอมมีน้ำเยอะนะคะ ด้วยความที่พริกสุกยากนะคะ ป้าป้อมเนี่ยจะเอาพริกลงไปคั่วก่อน แต่รู้ไหมคะ ถ้าเราหยอดน้ำมันนิดหน่อยเนี่ย มันจะทำให้พริกคั่วออกมาเป็นเงาและสีสวย ป้าป้อมใช้น้ำมันแค่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ใส่พริกรวมต่างๆลงไป เวลาเราใช้เครื่องบดสับแบบนี้นะคะป้าป้อมแนะนำให้ใส่ เครื่องปรุงให้มันค่อนข้างเต็มนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพอสับเขายุบลงแต่ถ้าน้อยไปเนี่ยส่วนผสมต่างๆจะกระเด้งลอยและมันจะไม่สับค่ะมันก็จะไม่ละเอียดอย่างที่เราต้องการนะคะ สังเกตไหมคะว่าป้าป้อม ไม่กดสวิตช์ให้ยาวเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นถ้ามันปั่นด้วยความเร็วติดติดกันเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำค่ะเห็นไหมคะเนี่ยมันยังเขย่าได้และป้าป้อมก็จะกดเป็นระยะระยะแบบนี้ ให้เป็นการสับค่ะ ป้าป้อมไม่ค่อยอยากจะเอาหนังเพราะหนังปลาเก๋าเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวดังนั้นก็จะแล่ทิ้งก็ง่ายๆค่ะกดไปทางด้านหางนะคะยังไม่ต้องขาดให้ถึงหนังแล้วก็ตะแคงมีดประมาณ45องศาไถไปเลยค่ะ วิธีเช็คก้างที่อยู่ส่วนกลางและใกล้ท้องก็ง่ายนิดเดียวค่ะใช้มือลูบไปจะเจอเอง คราวนี้เรา จะเอาส้มซ่าลง สมัยก่อนน่ะ ป้าป้อมโดนลอกเปลือกส้มซ่าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่สมัยนี้ เราใช้ตัวขูดชีสรูเล็กได้ สวยงาม
กลิ่นหอมเลยค่ะขึ้นจมูก
พอใช่หอมมาก นี่ มาดูนี่เลยเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมคะเขาดูดน้ำของเขาไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ทาลงบนขนมปังเลยเริ่มอันสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้อย่าให้หนามากนะคะเพราะถ้าหนามากเกินไปเดี๋ยวหมูข้างในจะไม่สุกใช้เวลาในการทอดนาน ปาดริมๆให้เรียบร้อยแค่นี้เองค่ะ ป้าป้อมจะทอดกุ้งโดยที่ไม่ยุ่งกับเขามาก รอเกรียมแล้วกลับอีกด้านหนึ่งถ้าเราไปยุ่งกับเขามากเหมือนคนไปเรื่อยๆเนื้อกุ้งด้านนอกก็จะไม่เกรียมค่ะเมื่อกะว่ากุ้งของเราฝั่งด้านล่างเกรียมแล้วป้าป้อมก็จะกลับอีกด้านหนึ่งลง การสุกของกุ้งป้าป้อมต้องการให้สุกทีละข้าง ร้อนขึ้นมาถึงตรงกลางพอกลับสุกอีกด้านหนึ่งร้อนขึ้นมาชนกันตรงกลางหรือบางคนอาจจะเอาสันลงก็ได้นะคะ อีกนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ การทอดปลานะคะป้าป้อมแนะนำเลยว่าน้ำมันต้องท่วมแล้วก็น้ำมันต้องร้อนลองสังเกตดูนะคะวิธีการซับเนื้อปลาให้แห้ง แล้วคลุกแป้งแห้งเนี่ย ป้าป้อมใส่ลงไปน้ำมันไม่กระเด็นใส่ป้าป้อมเลยแต่ถ้าเนื้อปลายังเปียกอยู่ รับรองเลยค่ะ กระโดดหนีไปอีก 3 เมตร หมี่กรอบสไตล์ป้าป้อมเนี่ยเป็นเส้นกรอบที่ไม่พองมากแต่กรอบนะคะ แล้วค่อนข้างจะร่วนไม่เกาะกันเป็นก้อนแบบที่เห็นทั่วไป ซึ่งป้าป้อมมีอาวุธลับในการทำหมี่นี้ก็คือที่พ่นน้ำค่ะ จะช่วยให้เราทำหมี่ให้มีความชื้นเล็กน้อย เขาจะได้ไม่พองมาก อ้าวคุณเมย์คลี่ออกขยี้ไปเรื่อยๆจะช่วย ค่อยๆฉีด คุณเมย์เห็นไหมว่าเขาจะเริ่มชื้นๆ แต่เขาไม่บาน นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องการ เส้นเขาจะพองแบบว่าไม่พองมาก แต่ยังคงความกรอบอยู่ อย่างแรกเลยป้าป้อมเลือกข้าวเหนียวเขี้ยวงูสวยๆ แล้วล้างด้วยสารส้ม แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 6 ชั่วโมงค่ะ ป้าป้อมแช่ค้างคืนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะแช่ค้างคืนป้าป้อมแนะนำให้แช่แล้วเอาเข้าตู้เย็น ข้าวเหนียวจะได้ไม่บูด นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ห่อผ้าขาวบางใส่ใบเตยนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งด้านละ 15 นาทีนะคะ สำหรับข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะคะ มีการเสิร์ฟ2อย่าง บางคนเขาจะไม่ใส่ทุเรียนลงไปในน้ำกะทิ แต่จะตัดทุเรียนวางเป็นชิ้นแล้วราดน้ำกะทิ แต่ป้าป้อมเนี่ย มีความรู้จากคุณแม่คือได้กลิ่นมาเมื่อตอนเด็กๆว่าการใส่ลงไปในน้ำกะทิเลยอ่ะมันทำให้น้ำกะทิเนี่ยหอมมากๆค่ะ หอมกลิ่นทุเรียน ไม่ต้องสวยมากแหละค่ะ แค่ให้เขาแตกลงไป เมื่อเราได้เนื้อทุเรียนนิ่มๆเหล่านี้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปในน้ำกะทิ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ